เฮ้ทุกคนผมมีของจะให้พวกคุณด้วยละอ๋อนั่นคุณอีไลนี่นะมีอะไรอย่างนั้นเหรอ นั่นมันคืออะไรนะอีไล อ๋อเครื่องประดับนะฉันเจอมาในห้องเก็บของนะมันเขียนว่ากันฮันตีด้วยนะอ๋อกันฮันตีเหรออ่ะใช่ใช่จะลองเอาไปใช้ในเกมหน่อยไหมล่ะอ๋อฮะก็น่าสนใจอยู่หรอกนะว่าแต่มันเป็นเครื่องประดับแบบไหนกันนะ อ๋อก็ดีนะลองดูหน่อยก็ไม่เสียหายนี่แถมช่วงนี้ก็ยังโดนหวดบ่อยอยู่เรื่อยเลย เฮ้ยเปิดเกมมาก็โดนไล่เลยฮะ <laughs> จะหนีฉันยังไงนายก็หนีฉันไม่พ้นหรอกนะ <laughs> ผมไม่ใช่สายจุกนะครับอย่าทำผมเลย <laughs> นายอิฟซูบีนะนายจะหนีฉันยังไงนายก็หนีฉันไม่พ้นหรอกนะ หน่อยให้ตายสิ สงสัยผมคงจะแอบไปค่อยเนียนสินะ <laughs> ช่วยหน่อยนะครับคุณนกฮูก ซ่า โดนแน่เลย <sighs> ขอเวลานอกนิดนึงนะครับ หา ทำอะไรนะ หน่าดิ อย่าตีเขานะเหมียว
เหมียวอย่าตีเขานะ เหมียว
Damage นี่มันอะไรกันเนี่ย